สวัสดีครับผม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 นะครับ ได้เวลาทำงานแล้วนะครับ ตอนนี้เราสองตัวบาท
โอ้ กินข้าวก่อน
ไม่กินข้าวก็นอนเนาะ ไปรีวิวกับทิดบอยก็นอน กินข้าวเสร็จนอน
ไม่ได้ ง่วงไง
เอาตอนนี้เรามาเดี๋ยวทำงานก่อน นี่ อันนี้เราอยู่ที่สระบุรี เมื่อเช้ายังอยู่ลพบุรีอยู่เลย
จะได้
25 ไร่ครึ่ง
มาจ้าไป15 ไร่ครึ่ง
ไปแล้วเบอร์หมดแล้วเอา ให้เวลากินก่อนแป๊บนึงนะครับ
หมดแล้ว
เนื้อที่ทั้งหมด 25 ไร่ครึ่งนะฮะถ้าหลายคนติดตามดูนะครับแปลงนี้แล้วก็ตอนนี้จะบอกเลยว่าลดราคาแล้วจากไร่ละ 140,000 นะ
เหลือเท่าไหร่
ตอนนี้เหลืออยู่ 120,000 กว่าๆเอาง่ายๆตอนนี้ยกแปลงอ่ะ 3.1 ล้านบาท
เฮ้ยเฮ้ยมั่วแล้วมั่วแล้ว
3.1 ล้านบาท นี่
อันนี้เจ้าของเขาบอกมาเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ดิเขาอยากขาย เนี่ยลำรางสาธารณะนะ
ไปไปไปเดี๋ยวจะไม่เสร็จ
เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านทิศอึ่งเลยนะครับนี่
ไหนอ่ะ
ไง
อันนั้นของพี่คุณพี่เขา
บ้านทิศอึ่ง
ไปเป้านกเป้าหนูเขาเวลาทำนา
เอาไปดูอีกหน่อยดิว่ามันยังเหมือนเดิมกับคลิปแรกๆที่เรารีวิวไหมเดินไปกินไป
ฮะ อันนี้ไม่หลุดจองใช่ไหมเนี่ย
หลุดแล้ว
เพราะเห็นวันนั้นคุณป้าแกมาจองไง
อันนี้ทอยเล็ตใช่ไหมเนี่ย
นี่
อะไร
ห้องน้ำห้องน้ำ
อึ่งเอาให้หมามันกินนี่ กินน้ำหมามองหน้ายังไม่ให้มันอีกอ่ะเข้าเรื่องกันเลยนะฮะ
นี่เอาไหมอันนี้ เดี๋ยวให้มันเขาให้มันกินเดี๋ยว
อันนี้เป็นห้องน้ำนะครับแล้วก็เป็นบ้าน น็อกดาวน์ประกอบ แล้วก็มีที่พักอาศัยอยู่นะฮะ
แล้วก็เก็บของนู้น
แต่ข้อเสียก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับไม่มีน้ำไม่มีไฟเป็นถนนลูกรังนี้ระยะทาง2 กิโลเมตร
2 กิโลจากหมู่บ้านมานะ
จากหมู่บ้านมานี่ไฟฟ้าประปาไม่มีปัจจุบันเขาใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์ กับหม้อแบต ก็อยู่ได้
น้ำอาบเขาก็ใช้ในบ่อเนี้ยในสระเนี้ย
อาบทุกปี
แล้ว ปีละครั้งไม่ใช่คนไม่ใช่โอ้โห
<laughs> ไม่ใช่คนแก่นะ อาบเฉพาะวันสงกรานต์
<laughs>
นี่
วันอื่นไม่อาบกันเว้ย
คือหน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะครับเส้นอย่างเงี้ยประมาณ300กว่าเมตรนะ
เนี่ย 300 กว่าครับ
ที่มาอัปเดตวันนี้คือมันลดราคาไงจาก 3.5 ล้าน
359ทีแรกแล้วมา 339
แรกๆเลย แล้วตอนนี้เหลืออยู่ 31 ลดอีกไหมพอแล้ว
31 ไม่ใช่ พอแล้วเจ้าของบอก
แต่ ถ้าลดกว่านี้ก็ต่ำกว่า หน้าอกแล้ว <laughs> จะบอกต่ำกว่าสะดือก็ทุเรศไป
<laughs>
อ้าว เนี่ยไอ้สวนกล้วยตรงเนี้ย
นู่น
เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะทำเลี้ยงปลาเป็นรายหลัก
นี่
ตัดชะอม เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดเนี่ยมีคาราโอเกะเนี่ย เล้าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่
<laughs> เอาแต่ละมุกนี่กูรับไม่ทันเลยเนี่ยกำนัน
<laughs> เนี่ย รายได้หลักมาจากปลา แล้วก็ชะอม แล้วตอนนี้ลงมะพร้าวน้ำหอมที่กำลังจะติดลูก
นะนั่นนี่นะเดี๋ยวบอกไว้คร่าวๆก่อน
มีกล้วยมีมะม่วงมีมะละกอ
กล้วย
มีชะอมยังมีอยู่ยังมีตอมันอยู่
มะพร้าวมี แล้วก็ขนุนมี
เนี่ย ถ้าท่านรับในเรื่องของถนนเรื่องไฟฟ้าประปาแล้วก็อยู่กลางทุ่งได้นะ เอาง่ายๆท่านเสียเงิน3,100,000 บาทเนี่ยแล้วได้เนื้อที่25 ไร่ครึ่งอ่ะ
แต่ด้านหลังเนี่ยบอกไว้ก่อนนะมันยังดูรกๆเพราะว่าเจ้าของเขาไม่ได้ดูแล
ปล่อยแล้ว ล่าสุดเมื่อต้นปีที่แล้วปี64เนี่ยเนาะเขาเอาปลาขึ้นไปประมาณ กี่ตันวะน่ะ2 ตันได้มั้ง
2ตัน 2 ตันกว่า
ครับ ปลาธรรมชาตินะปลาที่เลี้ยงไม่มีนะ เนี่ยหลักเขตอันเนี้ยมันยังไม่สุด ตรงเข้าไปอีกนะครับอันนี้คือส่วนที่มันติดถนนไง
ตรงไป
เนี่ยตรงเข้าไปอีก
เพราะว่าปึ๊บมามันจะหักนี่ไงปึ๊บมานี่มานี่ ตรงนี้มันจะร้อยหักหน่อยหนึ่ง
มันอยู่ที่ตำบลบ้านกับอำเภอหนองโดนจังหวัดสระบุรีนะครับ เนี่ย เห็นไหมมะพร้าวน้ำหอมเริ่มติดแล้วนะ
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนเขาจะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่ที่ล้าวนี้ เนี่ย โอ้ เนี่ยถ้าเรามาซ่อมแซมบูรณะดีๆแล้วเราก็เลี้ยงมันก็ได้กินนะ
ได้กิน
ได้กินได้ขายเลยแหละ
เนี่ย ระบบน้ำก็ยังมีนะระบบท่อน้ำ
ท่อน้ำเขาเดินไปหมดแล้วสปริงเกิลน่ะนี่เห็นไหม
ใช่แต่ตอนเนี้ยเขาเรียกปั๊มอ่ะเขาถอดไปเก็บไว้
แล้วดูมะพร้าวน้ำหอมเนี่ยกำลังรุ่นๆเลยนะฮะกล้วยนี่ได้ตัดตลอด
ครับ
ที่เนี่ยลึกไปอีกเป็น100 เมตรนะ
นู่นนะนู่นนะ
เนี่ยเลยตรงนี้ไปเนี่ยอีบ่อเนี่ยเขาว่าเลี้ยงปลากระพงน้ำจืดไว้
นี่
ปัจจุบันมีคนเฝ้ามีคนดูแลอยู่นะแต่ว่าเขาไม่ได้ทำเป็น ประจำเหมือนเมื่อก่อนไงคนดูแลเขาก็อาศัยมานอนกลางคืน
ครับ แล้วก็กลางวันก็ไปหาเกี่ยวข้าวหว่านปุ๋ยตามนา
ไปรับจ้างรายวัน
รับจ้าง
นี่นะอันนี้เป็นบ่อปลากระพงน้ำจืดนะครับเห็นไหม ปะปายาเห็นไหม
อะไรล่ะ
มะละกอ
อ๋อ
อันนี้โคโค่นัท
อะไรอีกอะ
กล้วย
มะพร้าว
<laughs> เหรอ เนี่ยบ่อแค่นี้ส่วนใหญ่
เฮ้ย
มันจะมี พื้นที่ถ้าดูจากภาพมุมสูงนะครับมันจะเป็นขุดร่องสวนไว้ให้หมดละ แต่อีส่วนเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่เรียบ
ที่ใช่
เดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วเราก็ โล่งๆแบบนี้เราปลูกไม้เศรษฐกิจไว้ได้เลยนะ
ปลูกไปเลยนะครับในร่องน้ำเรามีร่องอยู่แล้วเราไม่ต้องไปกบมันเราแค่แมคโครมาสาง
ใช่
เลี้ยงปลาต่อเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยรายได้หลักจากที่นี่ก็
ได้
ขายปลา ขายชะอม เนี่ยเห็นไหมเล้าไก่เนี่ย ตะข่ายเนี่ย
ขนาดปลาเขาไม่ได้ปล่อยไม่ได้เลี้ยงแบบปลา
ยังได้หลาย2 ตันได้อะ
2 ตันได้
ปลาช่อนนี่ประมาณ80 โลครับ80ไม่ใช่ตัวเดียวนะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยวาวเขาเดินระบบท่อน้ำไม่หมดแล้วไม่รื้อนะไอ้ระบบน้ำพวกนี้ไม่รื้อนะ
ไม่รื้อ ไม่รื้อไม่รื้อ
เนี่ยที่ดึงลองเลี้ยวขวาไปดูดิ
ไปดูดิ
ถ้าดูคลิปแรกๆนะฮะเราจะพาเดินกันไปจนสุดแล้วไอ้เสาไฟฟ้านี่ไม่โดนนะเสาไฟฟ้าแรงสูงไม่โดนนะดูเหมือนใกล้นะ
ไม่โดน
ไกลครับ
อีก2 นา2 อันนา
อีก 2 แปลงอ่ะ เนี่ย สวยเลย
เนี่ย เรายังปลูกตะไคร้ปลูกข่าปลูกกะเพราโหระพาไว้กินเองด้วย
ทีเนี้ยมันไกลจากหมู่บ้าน2 กิโล อยู่ห่างมันเขตรอยต่อระหว่างลพบุรีกับสระบุรีนะ
ครับ
ลพบุรีเนี่ยกี่กิโลนะ
ลพบุรีเนี่ยตรงนี้อยู่ที่ประมาณ11กิโลประมาณนะ
แล้วสระบุรีอ่ะ
สระบุรี40กิโล
เห็นไหมมันอยู่ค่อนข้างมาทางลพบุรีแต่ไม่รู้เขตจัดรูปนะเขาแบ่งเขตพื้นที่กันยังไงไม่รู้ เนี่ยมะละแก
<laughs> มะละกอ
ฮอลแลนด์นะฮะเนี่ย
ฮอลแลนด์ดิ
ใช่ฮอลแลนด์ต้องเป็นสีส้มดิ
เอ๊ะไม่ใช่ไม่ไอ ทีมชาติเขา นี่
เนี่ยมันกลายพันธุ์ไหมเดี๋ยวนี้มะละกอมันตอนได้เนาะ
ได้
ถ้ามาจากดอนเมืองนะครับประมาณ110 กิโลได้
ครับผม
แปลงนี้นะ เอาง่ายๆถ้ามาดูแปลงนี้เรานัดเจอกันที่เขตลพบุรีดีกว่ามันจะใกล้กว่า
จะเป็นโรบินสันก็ได้
ดูปลาขึ้นดิ
ข้างๆ เขาเกี่ยวข้าวอยู่นะ
ยังมีปลาอยู่นะครับบ่อนี้ยังไม่ได้เอาปลาขึ้นนะ
มี
เนี่ยกำลังเกี่ยวข้าวกันอยู่เลย
เนี่ย
เนี่ยไอ้บริเวณตรงเนี้ยเราไม่ได้เป็นร่องสวนมันเป็นพื้นที่เรียบเราสามารถทำเก็บไว้ทำนาได้
ครับ
หรือปลูกตะไคร้ปลูกข่าเป็นพื้นที่เลยตะไคร้แกงอ่ะส่งโรงงานน้ำพริกได้เลย
ได้เลยเนาะ
มาแล้วทีมงานเรามาแล้ว
แต่แวด <laughs> นานก็ได้ไม่ได้เคยมาเนี่ย
ใช่ ใช่ ไอ้พวงที่เป็นร่องสวนท่านจะปลูกผลไม้หรือปลูกป่าก็ได้แล้วก็ในร่องก็เลี้ยงปลาไว้ตามเดิมของเขานั่นแหละ
ใช่
เพราะที่เนี่ย มันทำในชุมชนไม่เหมาะนะเราจะทำแบบ เป็นล่ำเป็นสันเป็นเชิงธุรกิจเลยนะทำเป็นแบบใหญ่ๆเลยนะ เราน่าจะมาเลี้ยงกลางทุ่งนี่แหละ
เนาะเพราะมันไม่กวนใครด้วยนะ
ถ้าท่าน ไม่ชอบอยู่เปลี่ยวๆไม่ชอบอยู่โดดเดี่ยวไม่เหมาะแปลงนี้นะครับแปลงนี้มันเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ชอบธรรมชาติสันโดษ เงียบสงบ แล้วทำเชิงเกษตรจริงๆอย่างนั้นนะ
ได้
เนี่ยอันนี้มันเป็นป่า แต่ว่ามันเป็นพื้นที่เรียบไม่มีร่องสวนเลยนะฮะมันดีอย่างหนึ่งตรงนี้มันทำนาได้
ครับ
ถ้าเอาน้ำอัดไว้ให้เต็มนะครับมีทั้งหมด
ก็
บ่อสระน้ำเนี่ยมีทั้งหมด6สระถ้าจำไม่ผิดนะแล้วร่องสวนอีกประมาณสัก10
6สระ
กว่าร่อง
10 กว่าร่อง
เนี่ยดูปลาขึ้นนะ ดูเนี่ย
มีอยู่ยังมีอยู่
เยอะเขาว่าปลากระพงน้ำจืดนะแต่ยังผมไม่เห็นนะเห็นไหมแนวต้นกล้วยเนี่ย ต้นกล้วยถ้ามะพร้าวน้ำหอมออกมันก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งนะ
ใช่
เนี่ย
เนี่ย
ติดถนนเนี่ยประมาณเกือบ300 เมตรนะครับ
ลึกเข้าไปเนี่ย
ลึกเข้าไปอีกประมาณถ้าเกือบ200ได้
อันนี้ด้านนี้เหรอ
ไหม
อันนี้100 กว่า
100 กว่า
100 กว่า
ไม่ได้บอกผ่านเลยนะ
ไม่ผ่านเลย
ดูมะละกอดิ
โอ้โหเนี่ยถ้ามัน
ถ้ามีขโมยมันหมดไปแล้ว
ครับ ไม่ได้ถุงมาซะด้วย
ถ้าทิศอึ่งอยู่คนเดียวไม่ต้องกลัวหายครับ ถ้าหายไปน่ากลัว
แต่ไปกลัวหายทำไมเลยเนี่ย
ไปสวนไหนต้องเอาติดสวนนั้นนะ
อันนี้ถุงมาติดกระเป๋ามา
เอาเหรอไม่ได้ตั้งใจเลย
ไม่ได้ตั้งใจเลยนี่เนี่ย
ไม่ได้เตรียมตัวมาเลย โอ้โห เนี่ยเห็นไหมเสียงนกกระวงกระเหว่าท่ามกลางธรรมชาติ
<laughs>
ดีเลยฮะ
มันเป็นแปลงที่ราคาต่ำๆแล้วก็ ขนาดก็ ครึ่งๆอ่ะ25 ไร่
มันไร่ละ120,000เนี่ยท่านสามารถทำอะไร ถ้าเป็นสัก5 ไร่10 ไร่มันไปนานแล้วนะครับอันนี้จำนวนไร่มันเยอะ
ราคามันก็ดูสูง
มูลค่าเงินมันก็เลยดูเยอะไงแต่จริงๆเฉลี่ยต่อไร่มันไม่ได้แพงเลยมีคนต่อแล้วไร่ละแสน เจ้าของยังไม่ให้
<laughs>
พร้อมโอนเลยนะไร่ละแสนเนี่ยวันนี้พรุ่งนี้ได้เลย เราก็อยากจะขายอะนะแต่เจ้าของเขาไม่ขายไง
ครับ ครับเพราะว่า
ถ้าเป็นของผมกับทิศอื่นก็
ไปนานแล้ว
ไปไหนอะ
<laughs>
ไปจำนองเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเห็นไหมชะอมถ้าเราไม่ตัดแต่งมันก็จะโตสูงอย่างนั้นนะถ้าเราตัดแต่งติมันก็จะแตกง่าย ดูน้ำดีนะครับ ลึกแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย
ลึกสิ ลึกสิ ถ้ามันตื้นมันแห้งไปนานแล้วร่องเนี้ย
ใช่ใช่เก็บแสดงว่าดินเก็บน้ำอยู่นะครับที่เนี่ย
ไปมันไปไม่ได้ทางเนี้ยมัน เดินย้อนทางเก่าดีกว่ากำนัน
ลกแล้วไง
ลกแล้ว <laughs>
เอาง่ายๆเอาเราจะให้ดูแนวสุดเขตก็คือขอบสระนี่แหละ
ขอบสระมะพร้าวเลยนะเลาะไปเลยนู่น
เลาะไปเลยอีก100 กว่าเมตร เดี๋ยวด้านนี้อีก100 กว่าเมตรนะเราไปถึงถนนถนนก็อีก200 กว่าเมตร
เออ
รวม300 กว่าเมตรอ่ะหน้ากว้างนะ ท่านมีลูกมีหลานมีญาติพี่น้องแบ่งซอยแบ่งกันได้เลย
ได้
มันได้เปรียบแต่ว่ามันติดถนนหน้ากว้างกว่า นะ
ให้มาดูก่อน เนาะ
ใช่ ก็บอกแล้วข้อเสียมัน ถนนลูกรัง2 กิโลห่างไกลชุมชน ไม่มีน้ำไม่มีไฟปัจจุบันใช้โซลาร์เซลล์อยู่
อืม
น้ำซื้อน้ำกินอ่ะซื้อเอา
อ่า
ถ้าน้ำใช้อ่ะท่านมันมีซื้อแท้งน้ำเก็บไว้อ่ะได้
อ่า
เนี่ยมะพร้าวนี่กำลังปลูกรุ่นใหม่อีกนะ
ใช่
อยู่ได้ไหมคุณอึ่งถ้าเป็นคุณอึ่งอยู่คนเดียวอยู่ได้ไหม
มัน ได้ เราถ้าแบบทำตัวแบบสมถะแบบไม่คิดอะไรนะ
ไม่ตัดผมไม่โกนหนวดไม่อาบน้ำเนี่ยเขาเรียกสมถะ
อ๋อ อาบซะมั่งดิเฮ้ย เออ
<laughs> คนแก่เขาอาบปีละครั้ง
นั่นนะคนแก่เขา
อาบเฉพาะสงกรานต์
นั่นนะอันนั้นมันเทศกาล
เอาเลย
เออ
รดน้ำดำหัว
ขอพร
ขอพรเซเว่นก็มีหลอดละ20 กว่าบาท
มีป่ะเย็นกลับไปต้องขอสักหน่อย
มีดิ <laughs>
<laughs> เออ อ่ะดูไปเพลินๆเนาะอย่าไปเครียดตามนะ
เนี่ย มะม่วงกล้วยมีหมดเลย เดี๋ยวเราไปเดินดูหน้าถนนบ้าง
มะม่วงเนี่ยจะเป็นมะม่วง แก้วขมิ้น
แก้วขมิ้น
อุ้ย
หนามชะอมตำซะแล้ว
หนามจะอมตามขาครับ
<laughs> ก็ลองมาดูนะครับแปลงนี้ลองเป็นทางเลือกอีกหนึ่งแปลงนะครับท่านเสียเงินแค่3
เล้าไก่เนี่ย
ล้านกว่าบาทนะครับ ที่ในกรุงเทพอะได้แค่
กี่วา
คิดเป็นตารางวาเลยดีกว่า นะครับกับที่25 ไร่ครึ่งมันต่างกัน ก็ลองดูนะครับว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่ง ถามว่ามันเปี่ยวมากไหม มันก็มีบ้านคนนะแต่ว่า มันก็อยู่ห่างนะมันก็ เป็นคนต่างถิ่นเข้ามามันก็ต้องรู้สึกวังเวงรู้สึก
ใช่แปลกๆไง
เนี่ยแต่บ้านปัจจุบันมีคนอยู่ เห็นไหมมอไซค์จอดต้องหลายคัน เมื่อก่อนเนี่ยเป็นร้านซ่อมมอไซค์ด้วยซ้ำ
ครับ
เนี่ยบ่อนี้ก็ทำน้ำไว้ใช้การเกษตรได้ นี่นะ
ถ้าเราอยู่อย่างเงี้ยเรามีความรู้เรื่องการซ่อมนะ ซ่อมเครื่องจักรกลพวกนี้นะ
เครื่องรถไถหรือเครื่องไปฉีดยาเนี่ย
เหมาะเลยละ เขาวิ่งป๊าดเลยเครื่องไปพังอยู่นู้น ซ่อมมาซ่อมที่นี่ได้เลย
ใช่ ไปเนี่ยถนนอย่างเงี้ย2 กิโล รถสวนได้นะ
ได้
เนี่ยมีห้องน้ำ เอาง่ายจะขอบ้านเลขที่ขยายไฟฟ้าก็ได้นะแต่ว่ามันจะไกลหน่อย จะค่าใช้จ่ายมันเยอะแล้วแผงโซลาร์เซลล์อยู่บนหลังคานะครับเนี่ยเห็นไหม
มีสายไฟลงมานะ
ใช่ อันที่เป็นหลังๆนี่ไม่ใช่รีสอร์ทนะลูกหลานเขาเยอะเขาไว้มาพักผ่อนกัน
ครับ เมื่อก่อนเจ้าของก็รับเหมานี่แหละ
เหรอ
ไว้คนงานมาพักด้วยไงเนี่ยเดี๋ยวโครงสร้างเขายังอยู่นี่เลย
อันนี้โครง อันนี้ให้ด้วยไหม
อันนี้เจ้าของเขาขอเขาว่าจะไปต่อเพิงที่บ้านเขา
อันนี้เป็นลำรางสาธารณะนะครับเป็นคลองปูน
ให้น้ำมีแล้ว
เนี่ยปกติน้ำจะเต็ม
แต่นะถ้าท่านมาระวังเลยนะ
แต่ว่า
นี่
เพิ่งจะให้มันกินไก่เมื่อกี้เองนะ
ข้อสำคัญ
เนี่ย
ผมว่าผมเตรียม ไม้เล็กๆกันหน่อยเนาะ
ใช่ไอตัวกัดมันมัดไว้อยู่ เนี่ยมีคนเฝ้าอยู่นะเห็นมอไซค์ไหม นี่นะ เนี่ยเป็นโรงซ่อมมอไซค์เห็นไหมครับอุปกรณ์เครื่องมือ
ไป
ไอตัวนี้เอาจริง ไอตัวนี้เอาจริงนะครับ ผม
โอ้ทุกวันไม่
เอา ไว้ว่าเราเนี่ยไปอีก
<laughs>
200 เมตรสุดนู่นนะครับสุดดงกล้วยนู่นเลยนะฮะ เอาง่ายๆมีคลิปเต็มๆอยู่นะครับคลิปแรกๆเราจะพาเดินรอบเลยแต่วันนี้มันเดินผ่านตรงนี้ไม่ได้
ครับ
เรื่องจริงนะฮะอันนี้เรา
ก็ท่านใดจะขอชมก็บอกล่วงหน้าสักหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวจะ
มัดหมาไว้ให้
ให้เขามัดไว้ให้
ใช่ถ้าท่านมาเองท่านก็เสี่ยงนะ เดี๋ยวระวังหลังที่โอ้โหเดินตัวปิวเลยเนาะ <laughs> ดู ถ้าคนปกติผ่านหมาจะไม่เห่าหรอกอันนี้มันหน้าขาวด้วยแต่งตัวอย่างเงี้ย
มาแล้ว
เดินยังไงให้หมาเห่าก็ไม่รู้ อ้าว
มาล้มๆเหอะกำนัน
ใช่
ร้อนหน่อยดิ
เอาเป็นว่าฝากอีกหนึ่งแปลงไว้เป็นทางเลือกนะครับเป็นทางเลือกจบที่หน้าห้องน้ำนี่แหละนะ
ไม่ใช่นี่มาดูเนี่ย เนี่ยเห็นไหม มาซ่อมแซมสักหน่อยหนึ่ง
เปิดดูข้างในดิ
อ้าวข้างในก็มีแต่ฝุ่นครับ
เนี่ยมันอยู่ได้ เห็นไหม
เนี่ย เขาเลี้ยงนกพิราบไว้มั้ง
เนี่ยมัน
เพราะประตูมันเปิดไว้นกมันเข้ามาอยู่ไง
ใช่ครับ
มากวาดมั้ง
ก็โครง เป็นโครงเหล็กน็อกดาวน์อะฮะใช้ไม้อัดเอา
กระเบื้องแผ่นเรียบ
ยิบซ้ำ อ่ะ
ก็ขอฝากไว้ด้วยนะแปลงนี้25 ไร่ครึ่ง
อยู่ที่
อยู่ที่
หนองโดน
หนองโดนสระบุรีนะครับราคาก็อย่างที่บอกไว้3.1 ล้านไม่ลดแล้วนะ
ลดแล้วอันนี้เรามาอัปเดตพื้นที่ว่า ราคามันลดแล้วแต่ก็เป็นแปลงเดิมแปลงที่เรารีวิวตั้งแต่ 3,590,000นู่นแหละ
ใช่
ตอนนี้เราเจ้าของลดราคาแล้ว
ครับผม
ก็ไม่อยากท่านอื่นพลาดราคานี้นะครับมันได้เนื้อที่เยอะเสียเงิน3 ล้านกว่าบาทอะเนาะ
มาบอกไว้ก่อน
ก็เข้าใจว่าเงินมัน3 ล้านกว่าบาทเนี่ยสำหรับบางคนมันก็เยอะเนาะ
ครับ
สำหรับผมนะโคตรเยอะเลยแหละครับ
<laughs>
ไม่ใช่เยอะธรรมดาแต่โคตรเยอะเลย อ่ะ โอเคก็ฝากไว้เป็นทางเลือกอีกหนึ่งแปลงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรา2ตัวบาทก็ขอ
ครับ
กราบลา ตอนนี้เลย
ครับผม
นะเดี๋ยวเราจะไปแปลงอื่นต่อนะครับโอเคนะครับผมวันนี้เรา2คนก็ขอฝากแปลงนี้ไว้ด้วยที่สระบุรีนะครับ
ครับผม
ยังมีอีกหลายๆแปลงขอให้ท่านมาชมแล้วไม่ถูกใจแปลงนี้เราพาไปชมแปลงอื่นได้
ครับ ครับผม
โอเคขอให้มาเจอกันก่อนเนาะ
ครับผม
โอเคครับผมวันนี้เรา2ตัวบาทก็ขอกราบลาเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ